เบิ่งสุดคนสิเห็นปอกทุเรียนค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วเบิ่งมีดแล้วด้วยพุ่นน่ะ เอ้ย เอาจัดการค่ะจัดการ คัดเมียบ่ได้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ตอนนี้กะกำลังจะสามทุ่มแล้วค่ะ แสงก็เลยหน่อยแน่นะคะเราเทิงกับฝนตกน้ำฝนตกหัวตะเช้าคอยไปลาดเอเชียนะพี่น้องคอยก็เลยได้ทุเรียนมาลูกหนึ่งค่ะ ลูกนี่ก็ตกประมาณเท่าใด เจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อยโครนพี่น้อง คอยสิมาใส่พ่อใหญ่ข่อยปอกทุเรียนให้ข่อยกินแล้วเสียให้ข่อยบ่เด้อ นี่ทุเรียนที่เฮาสิปอกมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ข่อยสิขอร้องพ่อใหญ่ให้ปอกให้ข่อยพี่น้องแล้วสิเฮ็ดให้ข่อยบ่มื้อเจ้าว่า เบิ่งสุด เบิ่งสุดคนสิเห็นปอกทุเรียนค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วเบิ่งมีดแล้วด้วยพุ่นน่ะ เอ้ย เอาจัดการค่ะจัดการ คัดเมียบ่ได้ ว่าสิได้กินบ่ทุเรียนพี่น้องมาเนี่ย ฝรั่งปอกทุเรียนพี่น้องเอ้ย โอ้ forsiktig på andre side เบิ่งพี่น้องอันฝรั่งสิปอกกันเขาเรียนให้เมียกินพี่น้องแล้วเบิ่งเพิ่นสิปอกจังไดเอามาเบิ่งดูบาดนี่ ตายทุเรียนข่อยเละพอดี โอ้โอ้โอ้ โอ้ อุ้ย ตาย เบิ่งทุเรียนข่อยพี่น้องมันสิได้กินบ่ทุเรียนข่อย
Åh! Åh!
Nei, det er ikke så farlig. <laughs> Kan du prøve?
Det er sånn?
Oi, honey, se her. Du må ikke ødelegge den.
Nei, men det, det, jeg, du må gjøre det sjøl, vet du, for jeg kan ikke.
Ok.
Ja, for jeg, jeg vil ikke ødelegge den dyre frukten.
Ok, ok. ปอกให้ข่อยได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หายไปละพุ่นไปนั่งอยู่พุ่นละพุ่น หายไปละพุ่นนั่งเซยพุ่น <laughs> สิแม่นข่อยละค่ะปอกเองตัวบาดนี้โอ้ยละเบิ่งผ้าเครื่องไว้ข่อยผ้าเครื่องไว้แล้วหนีเสยแหมละเบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> มันซ่อนสัตว์ แล้วล่ะค่ะพี่น้องภารกิจปอกทุเรียนข่อยมื้อนี้พ่อใหญ่ข่อยเลียนหนีไปไว้บ่คานพี่น้อง <laughs> แล้วก็กะใช้ได้อยู่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง โอเคอยู่นะ ก็บ่ได้ขี้ลายเป็นใดเด้ล่ะภารกิจปอกทุเรียนมื้อนี้ก็สำเร็จค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ข่อยเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องพาเครื่องให้ข่อยแล้วหนีไปอาลาพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่แล้วเหม็นทุเรียนพี่น้องข่อยก็ต้องมานั่งกินทุเรียนนอกบ้านพี่น้อง สร้างเถาะบรรยากาศดีบ่หนาวปานใดพี่น้องมื้อนี้กินนอกบ้านก็ได้บ่ง้อเนาะค่ะเนาะ ถือว่าซื้อทุเรียนได้ดีค่ะพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในถูกใจก็คักๆ ตอนนี้ก็สามทุ่มยี่สิบค่ะพี่น้องหน้าร้อนนอร์เวย์ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้มันก็บ่ค่อยแดดมันก็ฝนตกช่วงยามมื้อเว็นค่ะ มันก็เลยอยากมืดครึ้มๆแหน่ ถ้ามื้อใดแดดดีๆนี่สามทุ่มกว่านี่ยังแจ้งจ่างป่างเลยพี่น้อง กินจั่งซี้แล้วก็คิดฮอดบ้านพี่น้องคิดฮอดลูกคิดฮอดพ่อฮอดแม่เนาะ เว้ามาแล้วข้อยน้ำตาสิไหลก็คิดฮอดบ้าน สี่ปีแล้วบ่ได้กลับบ้าน ว่าสิกลับปีกายนี้ก็บ่ได้กลับพี่น้อง ปีนี้ก็ติดโควิดอีกก็คือสิบ่ได้กลับอีกดอก อดเอาพี่น้องคิดฮอดก็อดเอาเนาะโทรได้ซุมื้อนี้มันมีอินเทอร์เน็ตเนาะ แซ่บพี่น้องทุเรียนแซ่บแซ่บมื้อนี้ เว้าพื้นการใช้ชีวิต อืม ในช่วงโควิดอยู่นอร์เวย์นี่พี่น้องก็ ก็ถือว่า บางคนยังลำบากกว่าเราพี่น้องบางคนเขาเจ้าก็ตกงานจั่งซี้นะถ้าบริษัทเขาเจ้าปิดตัวหรือว่าร้านอาหารที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดงานแล้วต้องไปต่อบ่ได้เขาเจ้าก็ถูกพักงานจั่งซี้นะ อันข้อยนี่ก็ไคแหน่อยู่ข้อยก็เป็นพนักงานคอมมูนจั่งซี้นะคอมมูนก็คือจั่งพนักงานเทศบาลอำเภอบ้านเราล่ะพี่น้อง เจ้าก็ บ่มีงานให้เราเขาเจ้าก็ส่งเราไปช่วยแผนกอื่นหรือหม้องอื่นจั่งซี้นะพี่น้องก็ไคอยู่ค่ะ เหลือโตนแต่พวกเขาเจ้าตกงานล่ะ เทิงเหลือโตนคนอยู่เมืองไทยก็เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ พวกเขาเจ้าหาเช้ากินค่ำหาเงินกินสืบมื้อไปจั่งซี้นะ รายได้บ่มี เข้ามาจักสิอยู่จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่แม่นนานเซานานเบิดหายโควิดนี่ก็เลย กลับบ้านถ้าสิกลับมันก็กลับได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเวลาหลายปานนั้นที่สิไปกักตัวอยู่เมืองไทยแหน่ กลับมาก็ต้องมากักตัวอยู่พี้แหน่จั่งซี้นะ อยู่เมืองไทยก็ต้องกักตัวสิบสี่มื้อ มาพี้ก็ต้องกักตัวอีกสิบมื้อพี่น้อง บัดนี้ holiday เราก็มีบ่กี่อาทิตย์แม่นบ่ ไปใช้เป็นเวลากักตัวก็เบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย ก็เลยรอซะก่อนค่ะพี่น้อง รอให้ห่าเที่ยเราบ่ต้องกักตัว ห่าเที่ยเราได้วัคซีนจั่งซี้นะ แล้วก็ห่าเที่ยเราบ่ต้องกักตัว เวลากลับเมืองไทยก็รอเบิ่งอีกจักพักหนึ่งพี่น้อง ใจนั่นไปอยู่บ้านแล้ว เป็นห่วงแต่ทางคนทางเมืองไทยล่ะ โควิดนั่นระบาดหลาย ที่ทำงานข้อยน่ะปิดแล้วปิดอีกอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้อยก็เงินเดือนก็ได้ส่ำเก่า ถึงว่าที่ทำงานข้อยสิปิด เขาก็เจ้าก็จ่ายเราคือเก่าจั่งซี้นะ ก็ค่อยปรับตัวไปค่ะพี่น้อง ก็อยู่กับมันแหล้ว โควิดคิดว่ามันสิบ่เบิดจากโลกไปเราไปง่ายดอกเนาะ ที่นอร์เวย์นี่ก็ช่วงนี้ก็ระบาดหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็เมืองเมืองข้อยอยู่นี่เริ่มลดลงแล้ว ที่ทำงานข้อยก็สิเปิดแล้วพี่น้อง ข้อยก็สิเริ่มไปทำงานมื้ออื่นนี่ล่ะ เพราะว่าที่ทำงานข้อยปิดมาตั้งแต่ปีใหม่พี่น้อง ปิดมาแล้วก็เปิดได้สองอาทิตย์ แล้วก็ปิดอีกอยู่จั่งซี้พี่น้อง บัดนี้อั่นก็สิเปิดอีกแล้วพี่น้อง เปิดได้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่าหั้นล่ะ แต่ว่าข้อยสิเพิ่งเริ่มไปทำงานมื้ออื่นซี้นะ ก็เบิ่งว่าสิเปิดได้โดนปานใดอีกพี่น้อง ถ้าตราบใดมันระบาดกลับมาอีก หม้องที่สิปิดก่อนหมู่ก็คือที่ทำงานข้อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสระว่ายน้ำ เป็นศูนย์รวมของคนจั่งซี้นะ เป็นศูนย์กีฬาในร่ม พอมันระบาดมา หม้องแรกที่ปิดก็คือทำงานข้อย ที่ทำงานข้อยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการกินทุเรียนไปจ่มไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินทุเรียนชมบรรยากาศพี่น้อง อันบรรยากาศดีดี ช่วง ช่วงสามทุ่มครึ่งค่ะ ผู้ใดที่เพิ่นมีลูกมีเต้ามาอยู่นำ อยู่นอร์เวย์ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อั่นเราติลูกก็อยู่หม้องหนึ่งแม่ก็อยู่หม้องหนึ่ง พ่อแม่ก็อยู่หม้องหนึ่งคิดฮอดพี่น้อง อดเอา จากเคยกลับบ้านซุปีก็บ่ได้กลับสามปีแล้วพี่น้อง สามปีกว่าแล้ว วางแผนว่าสิกลับปีกายนี้ก็ได้ยกเลิก วางแผนว่าสิกลับปีนี้ก็ติดโควิดอยู่นี่พี่น้องเซาก็บ่เป็น โควิดก็เลย เราเรื่องวัคซีนนั่นน่ะ คนอยู่นอร์เวย์เขาเจ้าฉีดให้คนอายุหลายกว่ากับคนที่มีโรคประจำตัวพี่น้อง จั่งตุข่อยนี่อายุสี่สิบกว่าปีนี่สงสัยสิเป็นกลุ่มสุดท้าย ที่สิได้รับวัคซีนนะพี่น้องหวังว่าสิได้ก่อนเดือนสิงหาสินะ ช่วงนี้เขาเจ้ากำลังฉีดให้คนช่วงอายุหกสิบกว่าอยู่พี่น้อง ข่อยกินทุเรียนแต่เก่าข่อยคือรู้สึกนี่ว่าแต่ว่ากินทุเรียนงวดนี้คิดฮอดบ้านนะพี่น้องคิดฮอดลูกคิดฮอดพ่อฮอดแม่ อากาศจั่งซี้แฮ่งคิดฮอดแฮ่งยามมื้อแลงซี้ บางเที่ยมันใจวิวๆคิดฮอดบ้าน นอร์เวย์ก็มันเป็นประเทศที่สงบเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักสงบมักเงียบมักชีวิตสมถะจั่งซี้อยู่ได้พี่น้องนอร์เวย์ เพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าสิอยู่กับธรรมชาติเนาะคนนอร์เวย์ อยู่แบบเรือนไผเรือนมันอยู่ครอบครัวครอบครัวไผครอบครัวมันพี่น้อง แบบที่ว่า ตัวไผตัวมันน่ะ ห่าลางคนตายเป็นเดือนยังบ่มีผู้รู้อยู่พี่น้องบ่มีผู้ใดไปหา คันอยู่คนเดียวน่ะ ชีวิตอยู่นี่มันตัวไผตัวมันอีหลีเดะ ดีแต่ว่าผัวดีพี่น้องหมู่ดี มันก็เลยอยู่ได้ ช่วยให้มีช่วยให้กำลังใจกันหมู่ก็เลย กับผัวก็สำคัญที่สุดพี่น้องคนใกล้ตัวถ้าผัวบ่ดีอยู่ยากอีหลีนอร์เวย์ สังคมตัวไผตัวมันพี่น้องอยู่นอร์เวย์ แต่พี่แต่น้องกันส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ไปหากันคือบ้านเราเดะ สิไปหากันแต่ยามงานวันเกิดจั่งซี้พี่น้องหรือว่าช่วงคริสต์มาสจั่งซี้ ก่อนสิไปยามกันเยี่ยมกันสิบ่แม่นว่าอยู่ซื่อก็ไปโลดต้องโทรหาก่อนพี่น้อง ต้องถามก่อนว่ากูไปได้บ่ซี้แหมพี่น้อง <laughs> บ้านเรานี่คิดอยากไปหากันก็ไปได้เดะ ช่วงโควิดไปไสมาไสก็ระมัดระวังพี่น้องล้างมือ ดูดู๋ ใส่ผ้าปิดจมูก ดูแลเจ้าของนะพี่น้องเอ้ยทางข้อยก็สิดูแลเขาคือกัน ดูแลเจ้าของเพื่อสิได้กลับบ้านพี่น้องไปหาลูกหาพ่อหาแม่ <sighs> เว้ามาแล้วก็ได้ <laughs> คนไทยทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอสิกลับบ้านพี่น้อง รอว่ามื้อใดโควิดมันสิซาน้อ รอว่ามื้อใดโควิดมันสิหายไปพอสิได้กลับบ้านกลับเมืองเฮาจั่งซี้นะพี่น้องไปยามพี่ยามน้องยามพ่อยามแม่เนาะ แต่ได้โตนได้โตนพี่น้องห่าลางคนน่ะพ่อตายแม่ตายแม่ป่วย ก็กลับบ้านบ่ได้พี่น้อง กลับไปก็เสียเวลาแม่นบ่ ก็ต้องไปกักตัว โดนคัก ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังข้อยจ่มเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบางเทื่อก็คิดฮอดบ้านข้อยก็อยากหาแนวมาเว้า มื้อนี้ก็เทิงกินทุเรียนเทิงเว้าเทิงจ่มให้ฟังพี่น้องว่าคิดฮอดบ้าน ก็มื้อนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะสิ ใกล้สิสี่ทุ่มแล้ว <laughs> เจอกันคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ เมื่อก็เปลี่ยนทุเรียน <laughs> อาเด้